This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุป Update พร้อมสอนทำฮาคิราชัน วี สอง กันเลยนะครับนะ โอเคเลยเนาะ นี่เราเลยนะครับแล้วอย่างแรกเลยเนาะเราจะมาสรุป Update กันก่อนนะครับนะ เดี๋ยวฮาคิราชันผมจะสอนตอนประมาณกลางๆคลิปนะ โอเคเนาะแต่อย่างแรกสรุป Update กันก่อนเลยนะครับนะ อย่างแรกนะครับจะเป็นฮาคิ Update เนาะ แล้วก็ฮาคิ Update จะเป็นอย่างแรกเลยเนาะ จะมีอีเวนต์ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ ถูกลบไปแล้วนะ ฉลอง หนึ่งร้อย เอ็ม ครับ แล้วก็หมวก เอส ดูเหมือนว่าจะรีมูฟออกจาก gem shop เนาะ อย่างที่สอง เหมือนจะเป็น นิวคิวใหม่ก็คือ สมมติว่าคุณใช้พลังโจมตีนะครับ จากการตัวเนี้ยใช้พลังโจมตีไปแบบ ไปประมาณเกือบมันตายอะครับ เกือบตายหรือกระต้อยเดียวอีกนิดนึงอะครับ แล้วก็ให้ให้ใครบางคนนะไปฆ่า มันเราจะได้แทนเนาะ คนที่ฆ่าเหลือนิดเดียวจะจะได้แทนนะครับ แต่คนที่มาลานจะไม่ได้เนาะ อันนี้จะเป็นโหมดใหม่เลยนะครับนะ อย่างที่สองจะเป็นฮาคิราชัน วี สอง นะครับนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนตอนเอ่อกลางๆคลิปนะ ตอนสรุป Update เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาสอนนะครับนะ นี่ดูเหมือนจะเป็นรูปแล้วว่าเป็นฮาคิราชัน วี สอง นะครับนะ นี่เนาะ จะเป็นสีเหมือนทำเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะมาบอกเงื่อนไขตอนกลางๆเนาะ วิธีการทำฮาคิราชัน วี สอง นะครับนะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขอสรุป Update ก่อนนะครับนะ โอเค เราจะไปต่อไปกันเลยนะครับนะ โอเคนะครับ ต่อไปจะเหมือนจะเป็นแผนที่ใหม่เนาะ เหมือนมันจะบอกว่าแบบแทนที่จะทำภารกิจไปทำอย่างอื่นแทนนะครับนะ อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับนะ ก็ขออภัยด้วยเนาะ เพราะสรุป Update นี้ เดี๋ยวทุกคนไปอ่านเอาเอง เดี๋ยวขึ้นด้วยนะว่ามันแปลยังไงเนาะ อันนี้ผมไม่เข้าใจอ่ะ แล้วก็อาจจะเป็นแบบเหมือนจะเป็นระบบใหม่นะครับนะ โอเคเลยเนาะ ต่อไปนะครับจะเป็นระบบโปเนกีฟเนาะ นี่เลยเนาะ โปเนกีฟนะครับ เหมือนโปเนกีฟในวันพีซเนาะ มันจะสุ่มเกิดนะครับนะ เอ่อ สุ่มเกิดที่โลกหนึ่งหรือโลกสอง หรือไม่คุณก็ซื้อด้วย game pass นะครับ หนึ่งสองเก้าเก้า Robux เนาะ นี่เลยเนาะ มันจะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับนะ แล้วก็จะหายไปทุกๆสิบห้านาทีนะครับนะ มันจะ random ทั่ว map เลยเนาะ แล้วก็ อืม น่าจะแค่นี้แหละ ส่วนใหญ่เนาะ ให้ทุกคนแนะนำนะ ไม่ต้องหาตามบ้าน หาแถวหินเนี่ยครับ แนะนำนะ หาแถวมารินฟอร์ด อันนี้โลกหนึ่งนะ แถวมารินฟอร์ดกับ เอ่อ เกาะน้ำแข็งเนาะ มีโอกาสเจอแล้วก็เกาะแรกนะ เจอบ่อยมาก ผมเจอแล้วอะแต่ไม่ทันไม่ทันเก็บ แซดมาก แล้วก็นะครับนะ ไอโปนิกิฟเนี่ยเป็นส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับฮาคิราชัน วี สอง เนี่ยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับนะว่ามันเป็นยังไง เป็นยังไง ทำยังไง อะไรไม่รู้เลยครับนะ เงื่อนไขนี่ก็เยอะอยู่นะ โอเคเลยเนาะ สำหรับผู้เล่นใหม่นี่ถึงกับตายเลย มาไปสอนกัน อันดับแรกเลยนะครับนะ ก็ทำการเอาเปิดกระเป๋ามานะครับนะ ก็ไปอย่างแรกไปเกาะโอนิกาชิมะเนาะ เสร็จแล้วก็เปิดเข็มทิศแล้วก็เลื่อนมาที่ตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่เกาะโอนิกาชิมะเลยนะ บินไปเลยนะครับนะ ที่เกาะโอนิกาชิมะเนาะ โอเคเลยเนาะมันอยู่หลังเกาะหนวดดำแล้วก็เกาะหลังเกาะวาโนะเนาะโอเคผมขอตัดไปตอนถึงเลยนะครับนะ โอเคครับเมื่อเรามาถึงเกาะโอนิกาชิมะแล้วใช่ไหมมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะให้ทุกคนนะครับเดินมาตรงนี้แล้วก็ทำการบล็อกไปตรงนู้นเนาะหินหินจะอยู่ตรงนี้นะ ไปเลยเนาะจะมีไอ้ตรงเขียวๆคุยนี่อยู่เนาะนี่เลยเนาะตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกเงื่อนไขก่อนนะครับนะ โอเคครับเงื่อนไขแรกเนาะถึงจะคุยกับเขาได้นะถ้าไม่มีเงื่อนไขนี้คุณก็จะถูกไล่ออกนะครับนะอย่างแรกเลยเนาะถึงจะคุยกับเขาได้ต้องมี stat ฮาคิมากกว่า สี่พันห้าร้อย มีฮาคิเกาะเป็น วี สาม มีฮาคิสังเกต วี สาม แล้วก็ มีฮาคิราชันนะครับนะแค่นั้นแหละครับนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะเมื่อคุยเสร็จแล้วใช่ไหมเขาจะคุยกับเขาได้ใช่ไหมเขาจะให้เรามาครับนะมาทำ หาโปเนกีฟสองลูกแล้วก็เมื่อหาเสร็จแล้ว เราก็ไม่ต้องไปคุยกับเขานะครับนะเราก็ทำการหาเจอเสร็จแล้วใช่ไหมก็ไปฆ่าแชงคูสสามตัวบิ๊กมัมสามตัวโดดดำสามตัวแล้วก็ไคโดสามตัวนะครับนะ เนาะเสร็จแล้วนะ เมื่อเราหาเสร็จแล้วใช่ไหมก็ดูเหมือนว่าจะต้องไปคุยกับเขาอีกรอบเนาะแล้วเราก็จะได้ฮาคิราชัน วี สอง มาเลยเนาะเงื่อนไขก็ประมาณนี้นะครับนะที่ผมขึ้นให้เลยเนาะ ถ้าอธิบายตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับนะนี่เลยเนาะเดี๋ยวผมจะลองคุยกับเขาให้ดูนะตอนนี้ผมมี สี่พันห้าร้อย stat ฮาคิมี วี สาม ฮาคิเกาะมี วี สาม ฮาคิสังเกตแล้วก็ฮาคิราชันนะครับนะ ไปคุยกับเขากันเลยนะครับนะไปกันเลยเนาะแล้วก็เมื่อคุยกันเนาะมันก็จะแบบมันจะไม่ไล่เราเนาะมันก็จะแบบเหมือนจะบอกว่าให้เราไปทำภารกิจนะนะดูอีกรอบอีกรอบ you must เอ่อ three T I will teach you นะครับนะ นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ นี่เลยเนาะ ฮาคิราชัน วี สอง มันก็จะบอกว่ามันจะให้ quest เรามานะครับนะว่าให้เราทำอะไรไงทำอย่างงู้นทำอย่างนี้เนาะ โอเคเลยนะครับนะ ก็เมื่อเสร็จแล้วก็ทำการไปหาโพนีกีฟเนาะมันจะอยู่ตามที่ผมบอกตอนสรุป Update เลยเนาะมันจะมีโอกาสเจอที่โลกหนึ่งและโลกสองเนาะคือเราต้องหาทั้งโลกหนึ่งและโลกสองเนาะ โอเคนะครับมันจะเกิดทุกๆชั่วโมงหนึ่งมันจะหายทุกๆสิบห้านาทีนะครับนะนี่เลยเนาะ แล้วเมื่อเราหาครบเสร็จแล้วก็ไปทำการฆ่าแชงคูสสามตัวบิ๊กมัมสามตัวโดดดำสามตัว แล้วก็ไคโดสามตัวนะครับนะแค่นี้แหละ ก็ เราก็จะแล้วก็มาคุยกันนี่เกี่ยวอีกรอบแล้วก็จะได้ฮาคิราชัน วี สองนะผมอาจจะพูดวนไปวนมาเนาะเพื่อให้ทุกคนนะพยายามเข้าใจผมพยายามอธิบายให้เข้าใจที่สุดละโอเค โอเคครับคลิปก็มีมีประมาณนี้นะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะ บ๊ายบาย see you again next time ครับบ๊ายบาย
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.